สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาดูศึกชิงแชมป์เจ้าป่า ระหว่างเจ้าหูลูตัวที่กำลังเดินเข้าหา กับเจ้าสองรูผู้ยิ่งใหญ่ สำหรับเจ้าหูลูจะตัวเล็กกว่ามากเลยถ้าถ้าดูจากสายตาเนี่ยจะตัวเล็กกว่ามาก แต่ จะได้เปรียบเรื่องของ ความเฉลียวฉลาดและชั้นเชิงในการต่อสู้ ส่วนเจ้าสองรูตัวที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย ก็จะได้เปรียบเรื่องของรูปร่างและน้ำหนัก ก็ ไม้ที่เห็นกองระเกะระกะอยู่นี้ก็เป็นฝีมือของเจ้าหูรูทั้งหมด ที่พยายามที่จะโค่น ลงมาทับเจ้า สองรูแต่เผอิญว่า มันไม่ทับเจ้าสองรูแต่มาทับรถของเรา ก็โชคดีที่ต้นไม่ใหญ่มากนักฟาดลงมาบนหลังคารถพอดี เจ้าหูรูก็พยายามจะใช้เครื่องทุ่นแรง จะสังเกต ร่องรอยของการต่อสู้ เจ้าสองรูเนี่ยจะมีร่องรอยของ อาการบาดเจ็บ ที่โคนขาหน้าด้านขวา บวมใหญ่ แล้วก็โคนขาหลังด้านขวา ซึ่ง ปะทะกันเมื่อตอนบ่ายวันนี้ นะก็บวมมาก ดูจากลักษณะของอาการบวมนี่ถ้าชนบริเวณก้านคอเนี่ย ถึงกับตายเลยทีเดียวนะก็อันนี้เป็นลักษณะการต่อสู้ของ ช้างป่า เมื่อปีที่แล้วก็ ตัวหนึ่งที่โดนกระแทก บริเวณหน้าอก นะหลังจากที่ ผ่าชันสูตรดูก็จะพบร่องรอยของ การเขียวช้ำ ภายในจำนวนมากนะ เจ้าสองตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะแต่ก็สำหรับเจ้าหูรูนี่ยังไม่พบร่องรอยของ อาการบาดเจ็บจากการต่อสู้ นะก็ดูเชิงกันนะดูเชิงกันไปดูเชิงกันมา พอได้จังหวะก็พุ่งเข้ากระแทกกันทีหนึ่ง นะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเจ้าหูรูเป็นตัวเปิดฉากก่อน ถึงจะตัวเล็กกว่าแต่ก็อาศัยชั้นเชิงที่เหนือกว่า พุ่งกระแทกเข้าใส่ แต่เจ้าสองรูก็ไม่ยอม อาศัยที่ตัวเองใหญ่กว่าน้ำหนักมากกว่า ก็รับแรงปะทะได้ดี นี่ก็สู้กัน หน้ารถพอดี กรรมการต้องยอมแพ้ เพราะว่า บางทีเราจะโดนลูกหลงเวลาที่ เขา เซหรือเสียหลัก เนี่ย ถือไม้มาฟาด รถ โดนรถพอดีเลย มัวแต่ดูตัวหนึ่งแล้วก็ หันมาดูอีกทีเอาทางนี้ฟาดโดนรถแล้ว สำหรับเจ้าหูรูนี่ไม่ใช่ธรรมดา แทนที่จะไปตีเจ้าสองรูกลับมาจ้องมาเล่นงานรถแทน เพราะมันใกล้จริงๆนะก็ห่างกัน แค่เอื้อมนะเอื้อมไปถึงนี่เข้ามาถึง นี่ตั้งใจจะเล่นงานรถโดยตรงที่ที่มุ่งหน้าเข้ามา <laughs> พอเข้ามาแล้วก็ติดเครื่องรถ พอสตาร์ทเครื่องเขาก็จะถอยออกไป อยู่ตรงนี้ชัก ไม่ปลอดภัยกรรมการต้องขยับสักหน่อย เวลาเราขยับเขาก็จะหลบให้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการ ที่ จะทำอย่างไรให้ปลอดภัยถ้าพบช้างป่า ถ้ามีรถยนต์เนี่ยอยู่ในรถยนต์จะปลอดภัยที่สุด นะเพราะว่าการที่เขาจะทำร้ายเนี่ยมันก็ยังมีเกราะกำบังอยู่ นะก็ขยับออกมาให้ห่างพอสมควร นะเพื่อที่จะเก็บภาพได้อีก สักเล็กน้อยพอตอนนี้มืดแล้วแล้วก็หกโมงกว่าแล้ว สายตามองด้วยตาเปล่าเริ่มจะไม่ค่อยเห็น แต่นี่มันเป็นกล้องจากโทรศัพท์มันเพิ่มความสว่างได้ พอมืด เป้าหมายของการโจมตีมันก็จะเปลี่ยนจากคู่ต่อสู้มาเป็นรถของเราแทน จากเป้าหมาย ที่จะสู้กันตัวตัว ก็หันเหมาเป็นรถ มาเป็นคน พอมืดมาเนี่ยสายตาของเขาจะดีมาก แต่ของเราจะแย่ลง สำหรับเส้นทาง ที่จะไปด้านหลังของรถเนี่ยไปไม่ได้ละเพราะเขาโค่นต้นสักปิดทางไว้หมดละ ไม่สามารถที่จะไปมาได้ หลบก็ไม่ได้เพราะด้านหนึ่งเป็นร่องอีกด้านหนึ่งก็เป็นน้ำขังวิ่งลงไปก็จม ก็ต้องกลับอีกเส้นทาง หนึ่ง อันนี้ก็ เจ้าฮูลูเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายของการโจมตี ดังนั้นต้องระวังเป็นพิเศษการที่จะดู ในสำหรับ เจ้าสองรูก็ ย่องมาข้างหลัง ก็ต้องคอยสังเกต เพราะว่าช้างตกมันเนี่ยบางที การระบาย ความเครียดของเขาเนี่ยมันจะโค่นต้นไม้ ลักษณะอย่างเงี้ยถ้าโค่นมาก็โดนพอดีดังนั้นต้องขยับ ต้องหลบ เดินหน้ารถออกให้พ้น รัศมีของ ต้นไม้ที่ล้มลงมา ก็ เว้นระยะออกมาแล้วก็ <laughs> มาจอดถ่ายรูปต่อ ตอนนี้ก็อยู่คนเดียว นะเพราะว่าทีมงานกลับหมดแล้ว เพราะมันมันมืดแล้วนี่ถ้ามองด้วยตาเปล่าจะมองไม่ค่อยเห็นแล้ว นะ ก็มันก็จะเป็นอันตราย นะก็ต้องระวังเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น อยู่คนเดียวเนี่ยบางครั้ง การจะส่องไฟส่องอะไรมันก็ไม่สะดวกเนี่ยมืดแหละ นี่ก็ใช้ เทคนิคของ โทรศัพท์นะเพื่อให้ภาพมันสว่างขึ้น ก็สังเกตดูการต่อสู้ของเขา นะวันนี้นี่โค่นต้นสัก ใหญ่ๆหลายต้น สำหรับไอ้ต้นยางที่เห็นกองละเกะละกาอยู่นี่ก็โค่นเมื่อตอนหกโมงเช้าของวันนี้ แล้วก็หกโมง เย็นของวันนี้ก็มาเริ่มสู้กันใหม่ในที่เดิม สู้กันไปเดินไปสู้ไปคอเคลียร์กันไป ผลสรุปออกมาก็ยังไม่รู้ว่าใครจะแพ้ชนะ สู้กันมาสามวันสามคืนแล้วนะ วันนี้วันที่สามแล้วที่ ตั้งแต่ตกมันมาเนี่ย วันนี้สามวันละ ที่ต่อสู้กันมา แล้วก็นำมา เล่าสู่กันฟัง นะสำหรับ เอฟ ซี ที่ชอบชมธรรมชาติของช้างป่า อีกอย่างก็จะได้ นำเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆไป ไว้ใช้ในยามคับขันในยามจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องพบเจอ กับช้างป่า ส่วนใหญ่แล้ว คนที่ถูกช้างทำร้ายมักจะเป็นเวลากลางคืนนะกลางวันจะไม่ค่อยโดนทำร้ายเพราะว่าเราสามารถมองได้ไกลแล้วก็หนีได้ทันแต่กลางคืนเนี่ยช้างสายตาเขาดีกว่า เขาสามารถซุ่มได้เงียบกว่า แล้วก็สามารถจ้องจังหวะที่เราเดินเข้าไปหาแล้วก็จู่โจม ได้ทัน เราจะหนีไม่ค่อยทันนะอันนี้ก็ เป็นเรื่องราวของ ชีวิตช้างป่าที่นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ฝากไว้เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะครับเดี๋ยวก็ตามกันต่อไปสำหรับเจ้าสองตัวนี้ยังสู้กันอีกหลายวัน นะก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ